โลกนี้เอาอย่างนี้ได้ไหมนิดนึงนะคะนิดนึงนั่งดูพี่ภูเล่าให้ฟังเรื่องเอ่อของเขาสาธิตไงของเขาเขาสาธิตผงซักฟอกเนี่ยนั่งดูพี่ภูเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วพี่ภูเปรียบเทียบให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าของเราไม่ได้แพ้ของใครวันนี้คุยกันก่อนนะคุยกันก่อนตกลงกันก่อนพี่ภูไม่ได้ต้องการให้น้องต้องมาซื้อของพี่ภูนะหรือต้องมาสมัครกับพี่ภูนะไม่เลยแต่อยากจะให้รู้แค่นั้นเองเขายอม นั่งฟังค่ะพี่ภูสาธิตสินค้าปุ๊บสาธิตหมดเลยเขาก็อุ้ยทำไมมันเหมือนกันแล้วเขาไม่เคยฟังกิฟฟารีนไงแล้วเขารู้แต่ว่าของเขามันดีเขาไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครได้ฟังเลยแต่พี่ภูมิไม่ได้ เราต้องจบงานนี้ด้วยความรู้สึกที่ดีกลับไปเขาต้องรู้สึกดีกับกิฟฟารีนวันนี้เขาไม่ใช้ไม่ซีเรียสแต่เขาต้องรู้ว่าของเราดีนั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจสาธิตสินค้าปุ๊บ พูดเครื่องสำอางชุดไฮโดรคริสตัลชุดหอยพูดหมดเลยจากการที่แค่ใช้จากจะใช้เวลาแค่จริงๆแล้วหนึ่งคนเนี่ยเราจะใช้เวลาแค่สองชั่วโมงแต่บ้านนี้วันนั้นใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าเพราะเขาไม่ยอมให้เรากลับ เพราะเขาบอกว่าพี่มีอะไรพูดต่อ คนสี่คนนั่งฟังคือแม่เขาครอบครัวเขาครอบครัวน้องเขาและครอบครัวน้องสะใภ้เขาแค่สี่ครอบครัวมานั่งฟังเนี่ยหลังจากพี่ภูพูดจบเกิดอะไรขึ้นทราบไหมคะมีการสั่งซื้อสินค้า สามหมื่นสองพัน บาทในวินาทีนั้นเลยหลังจากพูดจบ ตรงนี้เนี่ยจุดคลิกเขาอยู่ตรงไหนตรงที่เราอดทนในการยึดตัวของเขาอดทนในการลอยหน้าลอยตาของเขาได้ แต่เราในหัวใจเนี่ยเราต้องบอกว่าโอเค ไม่ว่าคุณจะใช้สินค้าอะไรมาก่อนหน้านี้และคุณ brand loyalty กับสินค้าชนิดนี้นานแค่ไหนคุณจะเป็นสาวกเขานานแค่ไหนไม่เกี่ยว คำตอบก็คือว่าเราต้องได้แสดงให้เห็นว่าวันนี้กิฟฟารีนเราเนี่ยก็ดีไม่แพ้เพื่อนนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะแสดงแล้วเมื่อแสดงจบไปสามชั่วโมงกว่า สามหมื่นสองพัน บาทออเดอร์เข้ามาทันทีหลังจากนั้นนึกไหมคะว่าเมื่อมียอด สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยคนคนหนึ่งย่อมต้องคิดถึงผลประโยชน์ต้องคิดว่า สามหมื่นสองพัน บาทที่วันนี้ยอดขนาดนี้เนี่ยเขาจะได้อะไรบ้าง น้องคนที่ต้องการแค่น้ำหอมขวดเดียวกระเถิบเข้ามานั่งพี่ ลองเล่าหนูหน่อยที่ว่าหนูจะได้อะไรบ้าง เริ่มพูดแผนการตลาดค่ะแผนการตลาดตามมาเล่าให้เขาฟัง เขาพูดว่าอืมเพิ่งซื้อเครื่องสำอางไปหมื่นกว่าบาทไม่ได้เงินคืนสักบาทเลย เริ่มมาอยู่ข้างเรา เริ่มมาอยู่ข้างเดียวกับเรา แต่เรายังไม่ตีเขานะเราไม่พี่บุ๋มไม่เคยโจมตีฉันไม่เคยโจมตีบริษัทอะไรเลยบอกไม่เป็นไรแผนการตลาดคนละอย่างเล่าให้ฟังว่า สามหมื่นสองพัน บาทนี้เขาจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างและถ้าเขาทำต่ออีกหมื่นกว่าบาทนะคะ